สวัสดีครับเพื่อนๆก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของคุณลุงอีกแล้วนะครับวันนี้เราอยู่ใน map Mister Beast อีกแล้วนะครับ หลังจากที่เราเล่น Mister Beast เรียกว่าด่านที่แล้วไปได้รับการตอบรับมาอย่างดีวันนี้เรามาเล่น map Mister Beast กันอีกครั้งหนึ่งเราอยู่ใน map ที่ชื่อว่า Miss Escape Mister Beast Dead Deadly Dead Deadly Laser เอ้ย เป็นเลเซอร์ของคลิป Mister Beast คลิปหนึ่งถ้าใครเคยดูนะ มาโอ้โหกดเข้ามาแล้วอะดิเฮ้ย เป็นห้องที่แบบว่าสี่เหลี่ยมมีดาว challenge ให้โอ้ยมีทั้งหมด เก้า ด่านปะเนี่ย ขอ start challenge โอ้โห เอ้มีเลเซอร์ สี่ ด่าน เราต้องเล่นด่าน easy ก่อนนะ เพราะว่าเรายังไม่เคยเล่นมาก่อน มา complete of เก้า room โอ้โหมีทั้งหมด เก้า ห้องด้วยกันนะ ถ้าเล่นผ่านจะได้รับเงินทั้งหมด สองแสนห้าหมื่น เหรียญกลับบ้านไปเลย มาครับ เราต้องไปทำการเลือกประตูทั้งหมด เก้า บาน เราจะต้องเริ่มตั้งแต่บานที่ หนึ่ง นะ ไปครับ ดูเลเซอร์ด่านแรกว่ามันจะเป็นยังไง โอ้โห แค่ด่านแรกนี่คือ easy นะ โอ้โห นี่ก็ถือว่าแบบยากยากอยู่ๆแล้วดูดิ เลเซอร์มันยิบยับผมขอเลาะมุมห้องไปตลอดแล้วกัน ไปแล้วเทคนิคการเล่นของผมคือผมจะเดินเลาะซ้ายตลอดจะไม่ไปมุมไหนเลย เน่มาซ้ายผ่านตลอด ซ้ายผ่านตลอด ไปแล้ว เราต้องไปแตะตู้เงินให้ได้นะฮึบไปแล้วเน่เป็นไงนี่ room ที่หนึ่งผ่านเรียบร้อยแล้วเด้ไม่มีอะไรยากสำหรับคุณลุงแน่ไอหมอนี่มันใช้เทคนิคเดียวกับคุณลุงว่ะเดินผ่านซ้ายผ่านตลอดไป เราต้องไปเลเซอร์ในห้องที่สองกันโอ้โหเลเซอร์เขียวอีเฮ้ยแต่ว่าเลเซอร์ด่านนี้มันไม่ได้ขยับนะอ่าที่นี่อ๋อมันเป็นเลเซอร์เขาวงกตว่าเอาแล้วถ้าเราเดินผิดทางนี่เราอาจจะต้องเดินกลับทางเก่านะโอ้ยตรงนี้มันไปยังไงได้อะ มันมันมันหมอบได้ไหมเนี่ยมันไปไม่ได้อ่ะ เฮ้ยต้องไปทางไหนวะเนี่ย โอ้ย เฮ้ย เฮ้ยเลเซอร์แดงมันบีบมาเรื่อยๆอะดิโอ้ <laughs> โอ้อ๋อคือมันกด C แล้วหมอบได้คือเราไม่รู้อะดิไปแล้วเฮ้ยเราต้องหมอบไปนี่ไงตรงเนี้ยเราไม่รู้เราไปกดโดดอะดิ ไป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  ฮึบโอ้โดดไม่ผ่าน <laughs> ตาย เลเซอร์ จี้เราไหม้เลยดิ เฮ้ยโห ตายกี่รอบแล้ววะเนี่ยโอ้ my god ยากอยู่ยากอยู่ หืบไปแล้ว หืบ หืบมาเอ้ยเราต้องต้องหนีไปได้โอ้เลเซอร์แดงมันบีบมาเรื่อยๆมาแล้วเราแตะตู้เงินได้แล้ว ตายไปสองสามรอบเลยโหด่านที่สองเราไม่รู้มันหมอบได้อะดิเนี่ยมันมีกลุ่ม C ให้กด C เห็นปะด้านขวาของจอน่ะมันหมอบได้นะโอ้ยยินดีต้อนรับเข้าสู่ด่านที่สามนะเฮ้ยมันมี moving platform เราต้องทำการดูดีๆนะแล้วค่อยๆโดดไปนะ มาแล้ว หมอบได้ปะเฮ้ยหมอบได้หมอบได้ มาถึงปลายทางแล้วโดดหมอบ เฮ้ยอันนี้อันนี้หมอบไม่ได้โดด โดดนะดิ เฮ้ย เฮ้ยอันนี้ต้องโดดอันนี้ต้องโดดโดด เฮ้ยหมอบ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 ไปกูต้องรอตัวเลื่อนอีกอันหนึ่งมาป่าแล้วดิ เฮ้ยหมอบไปได้ต้องโดดหมอบโอ้ ต้องต้องโดดแล้วหมอบ จะรู้ว่ามันไม่รู้ว่าไหนต้องโดดต้องหมอบอ่ะโอ้ อันนี้มันต้องโดดหรือหมอบวะ เฮ้ยมันหมอบไปได้โอ้ยมันหมอบไม่ได้ ป่า เลเซอร์จี้หัวตายเลยเอาดีๆเอาดีๆตั้งใจเล่นตั้งใจเล่นเอาดีๆเอาจริงละ take take ใหม่ take ใหม่ไป เออลูกเสือไทยขึ้นมา โดด ไอ้รอนู้นรอนู้นไปก่อน โดดเด้เอ้ยอันนี้ต้องโดดโดดโดดอันนี้หมอบคานได้มาฮึบเฮ้ยมันก็ไม่ยากอะไรเอาดีๆมาแล้ว อันนี้ต้องโดดอันนี้ต้องโดดหมอบ อันนี้ต้องโดดโดดโดดไปแล้วเย้ congratulation room ที่สามผ่านแล้วเด้เอ้ยหรือว่าตายไม่เยอะ <laughs> แต่ก็คือตายเฮ้ยโอ้ย room ที่สี่โอ้โหเลเซอร์มันอ๋อมันมาแบบมันมาเป็นช่องๆอะดิเราก็ต้องโดดซ้ายโดดขวาด้วยเรามาแค่ตรงๆไม่ได้นะเราต้องเล่นมุมมองบุคคลที่หนึ่งปะ เออเราต้องเล่นมุมมองบุคคลที่หนึ่งเล่นมุมมองแบบว่าเราจะไปชั้นชิดเลย เออไปไป เฮ้ยอันนี้ไปไงวะเนี่ยต้องหมอบว่ะต้องหมอบว่ะผมรอให้มันมาแห่นนี้ก่อนนะ เออ ไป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  โดดเออ ไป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 เฮ้ย ยังไงยังไงยังไงมันจะมาหรือยังมันจะมาหรือยัง มาแล้วมาแล้วไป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  ฮึบเฮ้ยมาแล้วมาแล้วย้ำฝั่งเดิมย้ำฝั่งเดิม อุ้ยเหี้ย เฮ้ย ฝั่งไหนฝั่งไหน ฮึบ ไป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  เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่นี้อุ้ยอุ้ยไปไหนวะเนี่ย เชี่ยวันนี้ไปไม่ได้ อันซ้ายอันซ้ายคือง่ายสุด อันซ้ายคือง่ายสุด ฮึบอันนี้ปะฮึบ ฮึบฮึบฮึบเอ้ยมาแล้วเชี่ยโคตรยากกูจะเรือ เฮ้ เมื่อกี้เล่นมันกั้นหายใจเล่นแหละจะตายขาดอากาศหายใจตาย เฮ้ย โอ้ย นี่มันห้องที่ห้าอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยมันอะไรวะเนี่ยโอ้โหเฮ้ย you will be give สามสิบวิที่จะ unlock เฮ้ยมีเวลาสามสิบวิที่จะแถบมันจะกลับมาอีกรอบนึงหรอเฮ้ยคืออะไรวะ เฮ้ยใครเคยดูคลิป MrBeast บ้างด่านนี้มันได้ทำยังไงอ่ะ มีเวลาสามสิบวิเหรอ เฮ้ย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 เราต้องคลิกไปเรื่อยๆเหรอ เฮ้ยล็อกแล้วอ๋อวิ่งไปแต่งเงินให้ได้อ๋อ เฮ้ยมีเวลามีเวลาทันอยู่ทันอยู่มีทั้งสิบวิเอ้ย easy โอ้เราปลดล็อกครบสามสิบอันเหรอ เอ้เร็วมากเหลือเวลาตั้งเจ็ดวิเอาว่ะ easy easy ที่ด่านด่านเลเซอร์ก่อนนั้นนั้นยากกว่าเยอะเลยโอ้โหนี่แหละของจริงมาละเฮ้ย Welcome to room ที่หกว่ะอ่าเลเซอร์มันจะหายไปแล้วก็กลับมานะระหว่างนั้นเราก็ทำการกระโดดไปอีกแผ่นหนึ่งให้ได้โอเคโอเคด่านนี้เข้าใจง่ายนะเลเซอร์มันจะหายจากตรงกลางไปก่อนเราต้องอยู่ตรงกลาง โดดเออรอรอมันหายก่อน เราจะไปทางไหนดีไปอันนี้อันนี้อันนี้นี่ไง เฮ้ยโอ้โห ยังไงวะเนี่ยอันเนี้ย ปึ๊บเฮ้ยโอ้ไม่ทันเราจะวิ่งแว่น <laughs> ไม่ได้ไม่ได้โอ้ เอาไม่เลย ปึ๊บโอเค ยังไงก็ต้องมาแผ่นนี้ว่ะเพื่อนๆแต่มันยากอะเนี่ยเราต้องมาแผ่นนี้ มีเวลาแค่แป๊บๆเองอะ ฮึบโอ้ไม่ได้ มันสั้นไปเรารีบไปหน่อยมันยังมีเวลาอีกเสี้ยววิไว้เมื่อกี้เนี่ยมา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 อ่าฮึบ มามินมินริมริมเลยริมริมเลย ไปริมริมเลยริมริมเลยขอริมริมเลยเนี่ยเอาริมริมริมเลย วึบอึบโอ้โดดไม่ทัน โอ้ เฮ้ย ยากเกินยากกุย ตายแน่ไอคนนั้นนี่ไงบอกแล้วมันยากจริงมันยากจริง เออผมผมรู้ละผมรู้ละ pattern รู้ละรู้ละ มันต้องกระโดดออกไปเร็วๆเลย เออมาเด้มาเด้รู้ละรู้ละรู้ละ บึ๊บบึ๊บบึ๊บอันนี้ง่ายอันนี้ไม่มีอะไรอันนี้ไม่มีอะไรอ่ามามามันต้องแบบ ไม่ต้องรอให้ไฟมันหมดมากอ่ะโดดไปเลยมาอ่ะรู้ละรู้ละ ปึ๊บปึ๊บอ่าโอ้โหเนี่ยอันนี้อันอันนี้แหละอันนี้แหละจะยากอันนี้จะยาก เออเด้มาเด้ถ้ามันติดกันอย่างเงี้ยก็ไม่เท่าไหร่ ฮึบฮึบ โดดได้เลยอันเนี้ยมา อันนี้ยากจริงฮึบฮึบเนี่ยเป็นไง easy เจอเหรอเจอ ฮึบ ฮึบโอ้โหอันนี้แผ่นใหญ่นี่แผ่นใหญ่อุ้ยเราไกลแล้วเรามาไกลแล้วเนี่ยเรามาไกลมากไกลลุยแล้วเนี่ยอุ้ยเกือบโดดไม่ถึงมา นี่นี่อันนี้ยากอันนี้ยาก ไม่ยากเท่าไหร่หรอกเอาดีๆมามา ไปแล้วต้องออกสตาร์ทเร็วๆต้องออกสตาร์ทเร็วๆฮึบฮึบโอ้โหเฮ้ยเฮ้ย มันมีริมซ้ายริมขวาว่ะเอาละ อืมมีริมซ้ายริมขวา ฮึบเอ้ยมาเลย กระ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  เขาตาใจเลย ยากเหมือนกันนะเนี่ย easy จริงป่าวะ บ้าเปล่าแม่งมี hard มีโคตร hard ด้วยอุ้ยหลุมที่เจ็ดแล้ววะเฮ้ยไม่เลเซอร์มันดูมั่วๆมันโคตรเยอะอะมีสอง choice ให้เลือก complete the level มีซ้ายกับขวาวะเออเฮ้ยดูซ้ายมันดูนิ่งๆว่ะผมไปซ้ายดีกว่าวะอุ้ยซ้ายเป็นเขาวงกตมันเป็นเขาวงปรากฏอะดิอันนี้ต้องหมอบไปว่ะ ต้องหมอบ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  โอ้โห แม่งทางโคตรเล็กเลยมีซ้ายมีขวามีขวาดีกว่าวะ โอ้โหมีซ้ายขวาอีกแล้วไม่ไปเขาวงกต เฮ้ยไปได้แล้วไปได้แล้ว คานขออนุญาตคานตลอดทาง อุ้ย ไม่ต้องคานแล้วอันนี้มันต้องโดดอะดินี่มันต้องโดดว่ะ เอ้ย โดดมีอันไหนที่มันคานบ้างวะเนี่ย แม่งหลอกเราอีกเอ้ยผ่านแล้วเว้ย บาเด้โป๊ะ เลือกสีเขียวใครเลือกสีแดงมาบอกกันได้นะสีแดงง่ายกว่าไหมโอ้โห ด่านที่แปดเฮ้ยยังไงเนี่ยทำไมเลเซอร์มันยังไงดีอ่ะมันมีเทมันมีเลเซอร์สามแบบที่อยู่ในห้องนี้นะ Turn on the first laser โอ้โหเลเซอร์นี้เลเซอร์นี้มันดูมั่วๆโอ้โหเลเซอร์นี้มันกวาดพื้นเฮ้ยเลเซอร์ที่สามเหมือนว่าด้านขวาจะง่ายกว่าปะเนี่ยไม่ง่ายแล้ววะเอ้ยโอ้โหด้านด้านขวาหรือซ้ายวะเนี่ยจริงๆนั่นมีแค่นี้เลยจริงปะเนี่ยโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออโอ้ยโอ้โดนสีเขียวตอนจบ โอ้โห จะถึงอยู่แล้วเออไอเดี๋ยวนะไอ้สีฟ้ามันกวาดไปไม่สุดห้องว่ะ พอเราเดินไปสักพักหนึ่งอ่ะเราจะต้องเราต้องดูนะว่าไอ้สีนั้นนะมันมายังสีเขียวมันจะเนี่ยเนี่ยเนี่ยสีเขียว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 เออเออเฮ้ยมาแล้ว มัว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 ไปก็ผ่าน ไปแล้วผ่านห้องที่แปดได้แบบงงๆเลยงงจัดงงจุยอุ้ยอันนี้ด่านที่เก้าว่ะ Welcome to the final level ด่านสุดท้ายแล้วโอ้ด่านนี้ก็อุ้ยมีทั้งต้องโดดต้องลงมีเลเซอร์เฮ้ยกูรักอ้าวกูตายตั้งแต่เริ่มเลย ว้าจะเรื่อ มันเดินไปได้ปะเฮ้ยมันเดินไปได้เลยไม่ต้องโดดโถเออโอ้โห อันนี้แม่งเลเซอร์มันกวาดล่างว่ะมันกวาดแมงล่างไปแล้วไม่รออุ๊ยอุ๊ยโอ้โห ตรงกลางเปิดตรงกลางเปิด ไปละ เออ อันนี้ไปยังไงวะเนี่ย ปึ๊บเออเดี๋ยวเดินนี้ไป หมอบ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  ไอ้นี่มันขึ้นลงว่ะขึ้นลงสุดทางได้ไปไป ปึ๊บปึ๊บเฮ้ยยืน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  เฮ้ยหมอบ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 ก่อน พอหมอบเราก็ต้องโดดปะ เฮ้ยเดี๋ยวขอหมอบก่อนอ๋อมีขาวๆขึ้นมาด้วยนะ ลุกขึ้นโดดแล้วก็ขึ้นสีขาวๆฮึบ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  ฮึบไปแล้ว เราขึ้นมาฝั่งหนึ่งโอ้ยมีเลเซอร์ปูดเฮ้ยมันดับติดดับติดตลอดเลยเฮ้ยต้องหมอบปะวะไม่ต้องไม่ต้องปู ดับ ไปเฮ้ยมาได้เอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยมีเลเซอร์แดงเอามันกิ้งมันกิ้งดู pattern มันก่อนนะอุ้ยเฮ้ยมันมาข้างล่างด้วยว่ะมาฝั่งนี้มั่ง มาเลยเฮ้ยแต่ตู้เออถือว่าใช้ได้มา เย้เราชนะในโหมด Easy ได้แล้วทั้งหมดเก้าห้องด้วยกันเย้เย้เย้รับเงินรางวัล สองแสนห้าหมื่น เหรียญสหรัฐกลับบ้านนี่นี่นี่ดูดิ แล้วเป็นเศรษฐีแล้วเป็นเศรษฐีเงินเยอะจัดอะเงินเยอะจัดอะดูดิโอเคครับ part นี้ก็ต้องขอตัวลาไปกับก้อนเงินก้อนยักษ์ที่คุณลุงได้มานะครับขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย